ภูตาลัยบทที่38ทางด้านแมกไม้อีกด้านเวราชในชุดดำยืนนิ่ง บันตันพึมพำ ชัยยากำลังมา เวราชขรึมบันตันยิ้ม นาย เทวรูปใกล้ถึงมือเราแล้ว ท่านกำลังจะชนะ ได้ทั้งเทวรูปและแม่นางพระตาทิพย์ ไม่มีความยินดีบนใบหน้าผู้ร้าย นายท่าน มีคนตามมา ข้าจะไปขัดขวาง เวราสายศีรษะ ไม่ต้อง พวกมันมีผู้คุ้มครอง ผู้คุ้มครอง มีอำนาจมาก มันเป็นใคร นายท่าน แทนคำตอบเวราตาวาว เวราชไม่เคยกลัวใคร นายท่าน รีบเถอะ เวราชลอยสูงขึ้นอยู่เหนือพื้นดิน ลอยตัวไปหาชัยยาผู้เดินมาอย่างช้าๆแข็งทื่อ ชัยยาอยู่ตรงกลางระหว่างเวราชกับคณะท่องป่าที่กำลังตามมา ร่างดำหมุนตัวเป็นเกลียว ชัยยาอยู่เบื้องหน้าสายตาแล้ว ชัยยาสะดุ้ง เบื้องหน้า ร่างดำมืดลอยกลางอากาศหมุนตัวจนเห็นเป็นแค่ผ้าผืนดำใหญ่ โบกสะบัดมาใกล้ เทวรูปเด่นอยู่ในอ้อมแขน ผ้าดำผืนใหญ่กลางอากาศต้องการเพียงเทวรูป ชัยยาเงยหน้าเบิกตากว้าง ผ้าดำผืนใหญ่ลอยมาถึงตัวแล้ว และก่อนที่เทวรูปจะถูกผ้าดำม้วนหายไป เหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกตรงกลางระหว่างเวรากับชัยยา ชัยยาถูกกระแทกจนล้มถลาไปกับพื้น เวราชเงยหน้าอย่างโกรธจัด เห็นเพียงแสงสีขาววาววับ สีขาวผมขาวเด่นชัด เทวรูปถือกริชกระเด็นตกอยู่ตรงหน้าจารวีและคณะท่องป่าที่ตามมาถึง ในวินาทีนั้นทุกคนเห็น ชายชราผมขาว ผมขาวแน่นอนเพราะสว่างด้วยรัศมีขาวนวล อีกด้านเห็นสีดำแวบเดียว บุรุษในชุดดำ จารวีหยิบเทวรูปขึ้นถือ ร่างดำหายวับไปกับตา ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตกตะลึง ดำกับขาว และเทวรูป ชายชราผมขาวก็หายตัวไปด้วย เสียงชัยยาร้องคราง จึงทำให้ได้สติ ถลันเข้าหาชัยยา เป็นอะไรหรือเปล่า รัตนพงษ์ถาม ไม่ครับ แค่แผลถลอก ใส่ยาแดงก็หาย นายแพทย์นเรศบอกกับหลานชาย ผมปวดหัวจัง กลับที่พักแล้วค่อยคุย หัวหน้าคณะสั่ง ทุกคนกำลังอยากพูด เพราะภาพที่เห็นแปลกมาก คล้ายการปะทะกันของดำกับขาว จารวีประคองเทวรูปไม่ยอมปล่อย ภายในใจพร่ำขอบคุณท่านผู้เฒ่าอย่างไม่ขาดปาก หล่อนเห็นกับตา ร่างดำกลางอากาศพยายามจะแย่งเทวรูปจากชัยยา แต่มีอีกร่างหนึ่งที่เข้ามาปะทะจนชัยยาล้ม เทวรูปกระเด็นมาตกอยู่เบื้องหน้าหล่อน ราวปาฏิหาริย์ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เป็นผู้เฒ่าช่วยเหลือต่างหาก หลังจากมาถึงที่พัก รัตนพงศ์ก็เปิดฉากยังข้อสงสัยทันที ที่เราเห็นเป็นอะไร เงียบ คำตอบทุกคนรู้ แต่ไม่แน่ใจ เพราะมันเร็วมาก เห็นเพียงแวบเดียว รวดเร็วจนเกินไป ทุกคนก็เห็นนี่ ท่านย้ำ เป็นผู้เฒ่าผมขาวมาช่วยพวกเราไว้หรือเปล่า แล้วคนในชุดดำ นายแพทย์นเรศถาม พูดจากภูตาลัย พลโทเดชว่า ผมว่าถามจากคุณชัยยาดีกว่า ปรากรเสนอ ทุกสายตามองมายังชัยยา เขาเกาศีรษะ ช่างโชคร้าย เขาถูกสะกด ชัยยาพยายามนึก ขณะที่ผมกำลังตรวจตราอยู่นั้น เหมือนได้ยินเสียงเรียก บัดซบ เป็นมันแน่ๆ ผมได้ยินคำสั่งที่ให้ไปเอาเทวรูปมามอบให้มัน เวราช คงจะเป็นตอนนั้นที่นายชัยยาหายตัวไป พรานอินสอนสันนิษฐาน เล่าต่อครับ ผมไม่รู้ ผมได้เทวรูปอย่างไร ผมนำไปให้มัน เพราะคำสั่งที่ก้องอยู่ในหู ตอนนั้นนายหญิงหน้าตาตื่นมาหาผม และบอกว่าเทวรูปหายไป ระบุว่าคุณชัยยานำไป พรานอินสอนเล่าตามเพื่อบอกให้ทุกคนรู้เรื่อง ยายจารู้ได้อย่างไรว่าคุณชัยยานำเทวรูปไป วิรัตถามหลานสาว เพราะท่านผู้เฒ่ามาบอกในฝัน จะพบกับผู้เฒ่าผมขาว ผู้เฒ่ามาช่วยเราจริงๆรัตนพงษ์พึมพำ พวกเราทำตามสัญญากับชายชราคนนั้นเขาจึงต้องช่วยเราแน่ พลโทเดชว่า ถึงตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้ว พวกเราตามรอยเท้าคุณชัยยาไป ต้องยอมรับว่าพวกเราไปไม่ทัน ปรากรวิเคราะห์เหตุการณ์ต่อ มันต้องรู้ว่าพวกเราตามจึงรีบมาเอาของจากคุณชัยยา แต่ร่างขาวที่เห็นแวบหนึ่งมาช่วยปะทะร่างกับมันเพื่อถ่วงเวลาให้พวกเราไปถึง เกือบไม่ทัน รัตนพงษ์ว่า ถ้าคนผมขาวคอยช่วยเหลือทำไมไม่ทำลายมันเสียเลย การุณถาม อำนาจไม่ถึงนะสิ อย่าลืมว่ามันกลัวแต่เทวรูปกับคุณจา เพียงแต่คุณจาถือเทวรูปก็แวบหาย ปรากรตอบแทน การุณพยักหน้า เขาไม่น่าถามโง่ๆเลย บางทีก็ลืมนึกไปเหมือนกัน มันต้องกลับมาอีก ทุกคนดูหนักใจ ตราบใดที่อำนาจจิตเราอ่อน จะมีคนถูกสะกด ปรากรกล่าว มีวิธีไหมคุณปรากร ชัยยาถามเพราะกลัว มีครับแต่ทำตอนนี้ไม่ได้ อ้าวงั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยสิ ฝึกจิตให้เข้มแข็งต้องใช้เวลา ช่วงเวลาเพียงคืนสองคืน เราคงทำไม่ได้ แย่ พลโทเดชบน พยายามอย่าแยกกัน พานอินสอนกล่าว อยู่สองคนถูกสะกดยากกว่าอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว เวรยามกลางคืนต้องจัดให้อยู่ตลอดเวลา รัตนพงษ์พยักหน้า เราก็มีวิธีนี้ล่ะ ทำตามคำแนะนำของพรานอินสอน คณะท่องป่าถกเถียงสนทนากันจนกระทั่งเช้า เหตุการณ์ในวันต่อมาปกติ 2-3 วันต่อมา การเดินทางก็ยังราบรื่นจนทุกคนคลายวิตกเกี่ยวกับอันตรายไปได้ การเดินทางลำบากขึ้นทุกที ผ่านลำธารแม่น้ำป่า เขา ปีนป่ายด้วยความยากลำบากก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ใช่ว่าปลายทางนั้นจะเป็นที่หมายเด่นชัด ก็เปล่า โอ๊ย เมื่อไหร่จะถึงคะ อุบลบ่น จารวีได้แต่ยิ้ม ชัยยาซึ่งเดินอยู่ข้างๆตอบแทน สถานที่ที่เราจะไปไม่ใช่ดินแดนในปัจจุบันกาล หากแต่เป็นอดีต ฉะนั้นจุดที่ยืนจะเป็นจุดไหนไม่แน่นอน เพียงแต่ไปให้ใกล้ที่สุด แล้วดินแดนแห่งอดีตก็จะโผล่ขึ้นมาเอง อุบลไม่เข้าใจ ทำหน้างง ไม่อยากถามแล้ว ถึงถามคำตอบก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ปรากรเงียบขรึม จนการุณทัก ไหนเป็นอะไรหรือเปล่า การรู้สึกเหมือนมีคนตามกันตลอดเวลา การุณสะดุ้ง ความรู้สึกของเพื่อนมักจะแม่นยำเสมอ ไม่พลาด พวกมัน คงจะใช่ มันเจาะจงตามกัน จนการอึดอัด นายก็ไล่ไปสิ การใช้อำนาจจิตไล่ แต่ไม่นานก็กลับมาอีก น่าจะเป็นคุณจานะ ไม่ใช่นาย นั่นสิ อำนาจประหลาดมาตามกันทำไม ระวังตัวเถอะ ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ มันก็เกลียดนายอยู่แล้ว ถ้ากำจัดนายได้คน งานของมันอาจง่ายขึ้น เราต้องระวังให้มาก ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนี้ จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ ฮะ จริงหรือ การสังหรณ์ หลายวันแล้วที่การเดินทางปลอดภัย หลอกล่อให้ตายใจไงล่ะ แต่พวกเราก็ไม่ประมาท ปรากรนิ่ง จิตเขากำลังสัมผัสอะไรบางอย่าง เบื้องหน้าคณะท่องป่ากำลังเดินทางไปเรื่อยๆ มีปรากรและการุณลังเกือบท้าย คนที่รั้งท้ายก็คือลูกหาบ3 คน เฮ้ย ปรากรนิ่วหน้า ถอนใจยาว นายเห็นอะไร เพื่อนผู้มีจิตแก่กล้าส่ายศีรษะ ไม่ชัด แต่เป็นอันตราย จะเกิดขึ้นกับใคร ทุกคน ทุกคน ระวัง การจะไปเตือนพวกนั้น การุณใจร้อน ปรากรพยักหน้า จิตเขาร้อนขึ้นทุกที แสดงว่าอันตรายกำลังคืบคลานมาใกล้ ในไม่ช้านี้ หยุดก่อนครับ การุณตะโกน คณะท่องป่าหยุดอย่างเป็นระเบียบ แล้วคนที่อยู่หน้าก็หันมาถาม มีอะไรครับ ขบวนยาวเปลี่ยนเป็นกลม เพื่อให้เห็นหน้าทุกคนชัด รู้สึกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ ปรากรถามทุกคน พรานอินสอนมีความรู้สึกอยู่คนเดียว เพราะมีประสบการณ์เดินป่ามายาวนาน ไม่มีเสียงสัตว์ จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆในชั่วโมงข้างหน้านี้ พรานอินสอนเหลียวมองภูมิประเทศสังเกตละเอียดรอบด้านแล้วขมวดคิ้ว สัญชาตญาณพรานนำทางได้รู้สึกถึงอันตรายที่กำลังมาถึงอย่างเร้นลับ อินสอนก้มศีรษะแนบกับพื้นดิน แล้วเบิกตากว้าง ช้างป่า ช้างป่าจากสำเนียงอินสอนราวกับตกใจ และหวาดหวั่นยิ่งนัก อินสอนช้างป่าน่ากลัวนักหรือ รัตนพงษ์ถาม ครับไม่ใช่ตัวเดียวแต่เป็นโขลง อันตรายแค่ไหน มากครับเพราะพวกมันกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ ทุกคนสะดุ้ง หนี คำว่าหนีเกิดขึ้นในใจของคณะท่องป่าช้างเป็นโขลงพวกเขาหยุดมันไม่ได้แน่ ปรากรรู้แล้วอันตรายในจิตของเขาคือฝูงช้างนี่เอง ไม่ใช่ฝูงช้างป่าธรรมดา สัตว์ถูกควบคุมโดยคนที่มีอำนาจเหนือกว่ามันและถูกสั่งให้วิ่งมาทางคณะท่องป่า โดยเฉพาะเขา รากรถูกมุ่งร้ายแล้วถ้าเขามีจิตแรงกล้าอีกหน่อยก็คงได้รู้ว่าช้างทั้งโขลงถูกควบคุมโดยบันตัน และบันตันก็ได้รับคำสั่งมาอีกทอดกำจัดทุกคนโดยเฉพาะปรากร พวกมันจะใช้ช้างเหยียบให้ตาย หนี หนทางเบื้องหน้ามืดมนป่ากว้างเช่นนี้จะหนีไปพ้นโขลงช้างที่ถูกควบคุมหรือ ถ้าช้างไม่ถูกควบคุมให้ฆ่าพวกเขาก็อาจมีทางหนีบ้างแต่ช้างที่ถูกอำนาจควบคุมอยู่คงจะต้องเล่นงานพวกเขาจนได้ รอช้าไม่ได้แล้วนายรีบตามผมมา พรานอินสอนตะโกน กลิ่นสาบสางของช้าง คณะท่องป่าเกือบควบคุมสติไม่อยู่เสียงฮือฮาดังขึ้นและทุกคนก็วิ่งสุดชีวิตวิ่งตามพรานอินสอน จารวีกับอุบลเป็นผู้หญิงจึงช้ากว่าคนอื่นๆแต่ไม่มีใครทอดทิ้ง พยายามฉุดกระชากลากกันเท่าที่จะทำได้ พรานอินสอนนำทางปีนขึ้นบนภูเขา เจตนาของเขาคือหาถ้ำถ้ำหนึ่งเป็นที่หลบภัย พรานกับคณะลูกหาบไต่เขาด้วยความชำนาญ แม้จะมีสัมภาระรุงรังทุกคน ก็ไต่เขารวดเร็วกว่าคนกรุงที่มีเพียงสัมภาระส่วนตัวเล็กน้อย ความหวาดหวั่นสะเทือนขวัญเกิดขึ้นกับคณะท่องป่า แต่ความตกใจก็ดีอย่างทำให้พละกำลังที่เกือบหมดมาจากไหนไม่รู้ ปีนเขาหนีกันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมฆฝนเริ่มแผ่คลุมจนคลึ้มหม่นไปเกือบทั้งฟ้า ลมพัดกระหน่ำยิ่งเร่งให้คณะท่องป่าร้อนรนขึ้น จารวีกับอุบลเกือบหมดแรง คุณจาส่งมือมา ปรากรปีนขึ้นก่อนคอยฉุดหญิงสาว ส่วนอุบลก็ได้การุณคอยช่วย รัตนพงษ์ห่วงใยลูกสาวหันกลับมามองหลายครั้งจนหล่อนต้องตะโกนบอกกับบิดา ไม่ต้องห่วงจาหรอกค่ะ เสียงช้างป่าใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้มาถึงแล้ว มันใกล้มาถึงแล้ว พรานอินสอนยังหาถ้ำหลบภัยไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ละความพยายาม เร็วหน่อยครับ พรานนำทางเหงื่อท่วมกาย ความเป็นตายอยู่ในมือเขา ป่าสูงดงดิบมีความชุ่มชื้น บางครั้งก็เกือบลื่น ถ้าจิกรองเท้ากับพื้นไม่มั่นคง มีครั้งหนึ่งจารวีถลาตก ลูกหาบจับร่างหล่อนไว้ทัน ไม่มีเวลามาขอบอกขอบใจ ชีวิตแต่ละคนสำคัญเท่าเทียมกัน เมื่อยจนขาแทบก้าวไม่ออก แต่ก็ต้องกัดฟัน เสียงช้างใกล้เข้ามาแล้ว พรานอินสอนเหลียวกลับมาดูโขงช้างมหึมา อยู่ในสายตาลิบๆ ไม่ช้านักหรอก มันต้องมาถึงตัว โขลงช้างตะบึงมาทางพวกเขาด้วย ปรากรรู้ โขลงช้างตกอยู่ในอำนาจของบันตัน ให้มาทำร้ายเขา ใกล้เข้ามาทุกที ฝนกระหน่ำลงมาแล้ว น้ำที่เปียกเพิ่มน้ำหนักตัวแก่คณะท่องป่า เสียงช้างทำให้แทบสิ้นสติได้ แก้วหูอื้อ ปรากรรู้ว่า ขืนปีนต่อ ก็คือความตาย เพราะยังหาที่หลบภัยไม่ได้ บันตันจ้องจะเอาชีวิตเขาคนเดียว ถ้าเขาแยกออกมาเสีย ทุกคนก็จะปลอดภัย ปรากรตัดสินใจ คุณชัยยาดูแลคุณจาด้วย เขาตะโกนแข่งกับเสียงตะลุยจากด้านหลัง ตัวเขาเองปีนฉากออกอีกด้าน จารวีตะลึง คุณปรากร ปรากรปีนหนีไปอีกทาง ปากก็ตะโกน ไม่ต้องเป็นห่วงผม ทุกคนหนีไป ผมจะล่อมันมาอีกทาง ทุกคนตะลึง คุณปรากร หนีสิครับ ชัยยาจับแขนจารวี แต่หล่อนดิ้น คุณปรากร ถ้าจะตาย เราจะตายด้วยกันค่ะ หล่อนสะบัดแขนหลุดจากการจับของชัยยา ปีนตามปรากร อย่า แปลก ทุกคนกลับปีนตามเขา ปรากรเบิกตากว้าง เมื่อขาข้างหนึ่งเหยียบกับปากทางอุโมงค์ แล้วร่างของเขาก็กลิ้งตกลงไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงร้องของทุกคน น้ำค้างจากเพดานถ้ำหยดกระทบถูกหน้าผากปรากร เขาเริ่มรู้สึกตัว ลืมตาขึ้น น้ำหยดลงมาอีก เย็นวาบ เขานอนอยู่ที่ไหน หลังเย็นชื้น ภายในถ้ำสลัวสลัว คงเป็นแสงจากดวงจันทร์ที่ส่องเข้ามา ณ จุดใดจุดหนึ่ง ปรากรปวดล้า กว่าจะลุกขึ้นนั่งได้ลำบาก เจ็บปวดกระดูกลั่นเปลี้ย เขาคลานเข้าไปพิงผนังถ้ำ เย็นชื้นและลื่น บนพื้นมีน้ำเป็นหย่อมๆ เขาเหลียวมองทั่วๆ ถ้ำหนึ่ง หรือไม่ก็อุโมงค์ เบื้องบนมีหินงอกหินย้อย เขาตกมาในที่นี้ได้อย่างไร หนีช้าง ช้างป่า ที่ตกอยู่ในอำนาจพวกมัน ภูตแห่งภูตาลัย ปรากรเป็นห่วงพรรคพวกจับใจ นึกถึงเหตุการณ์สยองขวัญที่ผ่านมา เขาพยายามจะหนีออกห่างคณะท่องป่า เพื่อให้พวกนั้นรอด เพราะเขารู้ว่ามันมุ่งจะเอาชีวิตเขา ถ้าจะตาย เราจะตายพร้อมกันค่ะ ปรากรได้ยินหล่อนพูด เพียงแค่นี้ เขาก็รู้ถึงความผูกพันที่หล่อนมีต่อเขา ไม่มีใครยอมทิ้งเขาสักคน วูบสุดท้ายก่อนสิ้นสติ เขาเหมือนตกจากที่สูง กลิ้งไม่เป็นขบวนหลายต่อหลายตลบ มันหมุนติ้ว ราวกับถูกพลังอะไรอย่างหนึ่งดูด ดูดจนมาถึงที่แห่งนี้ ในถ้ำที่เงียบ เย็น ได้ยินเพียงหยดน้ำ เสียงราวกับระฆังเงิน พวกนั้นหายไปไหนกัน เขารอด คนอื่นๆก็ควรรอด ปรากรปลอบใจตัวเองก่อน ชายหนุ่มนั่งพักจนพอมีแรง จึงลุกขึ้นเดินโซเซคลำทางไปเรื่อย โชคดีสัมภาระส่วนตัวยังสะพายอยู่ด้านหลัง อาวุธก็ยังอยู่พร้อม ถ้าจะขาดก็เพียงอาหาร ถึงหิวก็ต้องทน ความเป็นห่วงเพื่อนในคณะมีมากกว่า เขาต้องค้นหา บนพื้นเปียกลื่น แต่ละก้าวจึงต้องระวังล้ม ทางนั้นมีทางคล้ายอุโมงค์ลอดออกไปได้ ปรากรลากเท้าปีนป่ายขึ้นไป เป็นอุโมงค์ขนาดราวเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรครึ่ง จึงเดินผ่านได้สะดวก หากแต่บนพื้นน่ะสิ ขรุขระ เป็นหินชื้นเดินไม่สะดวก เขาคลำผนังถ้ำไปเรื่อยๆ ยิ่งเดินทางยิ่งเล็กลงทุกที เงียบ มืด ออกจากอุโมงค์มาได้ก็พบถ้ำ ลอดไปก็เป็นอุโมงค์ ปรากรชักท้อ เขาวนเวียนอยู่ตลอดเวลา หรือเขาต้องเอาชีวิตมาทิ้งในถ้ำนี้เสียแล้ว หนีจากโขลงช้างป่ามาได้ ก็ต้องมาตายในถ้ำ ปรากรทรุดกายนั่งอย่างหมดแรง มองรอบๆ ไม่มีทางออกไปได้เลย ทางเบื้องหน้าดูคล้ายไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเวลากี่โมงกี่ยามแล้ว เขาไม่อาจรู้ได้ ถึงเป็นกลางวัน แสงแดดก็ไม่อาจส่องเข้ามา เขาตั้งใจจะมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณกับจารวี น่าจะสำเร็จ ถ้าไม่เกิดเรื่องเสียก่อน ทุกอย่างเกิดเพราะ ภูตแห่งภูตาลัย พยายามยับยั้งการเดินทางของพวกเขา จารวีจะต้องปลอดภัย ใครจะช่วยเขาได้ ท่านอาจารย์ช่วยด้วย ปรากรนึกถึงพระภิกษุซึ่งเป็นอาจารย์ นึกถึงอาจารย์ ปรากรได้ความคิด เขานั่งสมาธิเพื่อดูเหตุการณ์ ตอนแรกไม่สำเร็จ เพราะจิตใจที่มั่นมุ่งจนเกินไป จิตจึงรวมตัวไม่ได้ ใช้เวลาอยู่นาน ความสงบจึงเกิดขึ้น ชายหนุ่มตัวเบาหวิว นึกอยากพบสิ่งใดก็ได้พบสิ่งนั้นทันที จารวี ร่างของหญิงสาวนอนอยู่ ณ ที่หนึ่งบนพื้นชื้นแฉะเช่นกัน เป็นถ้ำ หล่อนอยู่ไม่ไกลจากที่นี้ ดูเหมือนใบหน้าจะแสดงความเจ็บปวด คนอื่นๆล่ะ พรานอินสอนกับลูกหาบ สี่คนกำลังออกตามหาอย่างรีบเร่ง ภาพต่อไป รัตนาพงศ์กับนายแพทย์นเรศก็ประคองกันเดินอย่างยากเย็น เบื้องหน้านั้นพลโทเดช วิรัต ชัยยา และอุบลกำลังโซซัดโซเซเดินมา พบกับรัตนาพงศ์และนายแพทย์นเรศ ทุกคนแทบจะวิ่งเข้ากอดกันอย่างยินดี ทั้งที่สภาพดูไม่ได้ อ่อนแรง เหนื่อย แล้วการุณล่ะ การุณติดอยู่ในซอกเขาแห่งหนึ่ง เป็นซอกเล็กๆ ขนาดคนยืนคนเดียว แต่ลึก เขาปีนขึ้นมาไม่ได้ ท่าทางการุณหมดอาลัยตายอยาก ปรากรถอนสมาธิคืน ในชั้นแรก เขาโล่งใจว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ พรานอินสอนกับลูกหาบซึ่งชำนาญป่ามาก เชื่อว่าในไม่ช้าต้องหาคณะท่องป่าพบ มีเพียงสองคนเท่านั้นที่อันตราย จารวีกับการุณ พวกเขาทุกคนคงถูกแรงดูดของถ้ำตกลงมาเบื้องล่าง และกระจายไปคนละทิศละทาง จารวีกับการุณถูกจับแยกไปคนละทาง โดยไม่มีเพื่อนอยู่ด้วย ปรากรตามหาจารวีก่อน เชื่อว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้ว เพราะเขาเริ่มคุ้นกับมัน คุณจา คุณจา ชายหนุ่มใช้เสียงช่วย ขณะที่เดินคลำทางไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมาย เขาพยายามนึกถึงสถานที่ที่จะสังเกตได้ชัด คุณจา เสียงภายในถ้ำสะท้อนก้องทั่ว เข้าไปใกล้แล้ว จิตของปรากรบอก เสียงครางอย่างเจ็บปวด ดังมาจากที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หล่อน เสียงผู้หญิง ช่วยด้วย โอ๊ย คุณจา ปรากรมีเรี่ยวแรงประหลาด ท่าเดินที่ลากขาราวกับจะตาย เปลี่ยนเป็นวิ่ง จารวีจริงๆ ตาของหล่อนเกือบจะปิดสนิท เห็นภาพปรากรเพียงรางๆ คล้ายฝัน คุณปรากร หล่อนหมดสติไปแล้ว จบบทที่ 38